ตอบแชทบ่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์
โอ้โห ได้ไหม อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube เนี่ย ดูสภาพ คือแบบว่าวันนี้สว่างคาตาเลยนะครับ <laughs> สว่างอีกแล้ว วันนี้ เดินทางไปบ่อไทยเพชรบูรณ์นะครับเราไม่ได้ถ่ายคลิปรีวิวหรือเดินทางแต่อย่างใดนะเพราะว่าเราถ่ายไปแล้วหลายรอบแล้วนะครับ จะมาคุยกันนะครับนิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ะผมวิ่งรถ สว่างคาตาแบบเนี้ยผมใช้ วิธีไหนนะครับเพื่อ เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะจริงๆวิธีของผมมันเบสิกเลย ไม่มีอะไรยากแต่อาจจะมีเทคนิคเพิ่มเติมนิดนึงหรือไอ้เหี้ยอย่ามองเข้าตาแล้วมั้งเนี่ย หรือถ้าใครนะครับมีเทคนิคที่ดีกว่าหรืออยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้เราเหลืออีกเราเข้าในเขตของเพชรบูรณ์แล้วเขานัดลงของหกโมงตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ไม่ทันนะครับไม่ทัน เรามาดูที่เราจะถึงกี่โมงนะครับเดินทาง สามร้อยกว่ากิโลนะครับออกมาจากท่าเรือตีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกห้าชั่วโมงแล้วไม่ถึงเจ็ดโมงก็ไม่ถึงหกหกชั่วโมงก็ไม่ถึง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดประมาณเจ็ดชั่วโมง ผมเชื่อว่ามันน่าจะประมาณแปดก่อนแปดโมงประมาณเจ็ดชั่วโมงจริงๆเราเดินทางมันควรผมเคยเดินทางอัดเต็มที่เลยประมาณห้าถึงหกชั่วโมงหกชั่วโมงนั่นแหละ เพราะมันสามร้อยกว่ากิโลเราวิ่งประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็มีช่วงติดไฟแดงช่วงอะไรบ้างก็จะ ประมาณหกผมเคยวิ่งประมาณหกหกชั่วโมงถึงนะตอนนั้นน่ะที่รับตู้หลังเที่ยงคืนแล้วก็มาถึงสว่างไปถึงแปดโมง เคยทำคลิปอยู่ตู้สั้นนะครับคลิปเดินทาง แต่คลิปนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปเดินทางอะไรแต่อย่างใดแต่มาพูดคุยนะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต้องบอกทางเขาอีกนะ รถร่วม ฮัลโหลครับ
เออแล้วอยู่ตรงข้ามกับไทยวัตถุเนี้ย
เออนั่นแหละน่าจะใช่ใช่แล้ว
ที่เป็นที่ผมไม่จอดงาน
อ่าแล้วก็ จอดหน้าร้านไทยอ่าหน้าร้านถาวรเลยก็ได้หรือเลยไปหน่อยก็ได้ครับแต่อย่าเลยไปเยอะเพราะมันจะมีซอยเข้าโกดังอยู่
ผมเดี๋ยวจอดหน้าร้านเลย
เออจอดร้านอ่าถ้ามันมีที่ว่างก็จอดหน้าร้านเลยเดี๋ยวแปดโมงเขามาเรียก
ครับครับ
แล้วแล้วก็ถ้าข้างในโกดังมันไม่มีข้าวกินน่ะ นะรอยืมมอเตอร์ไซค์คนงานที่เขามาลงนะมันจะมีคนงานมาจากข้างนอกประมาณสามสี่คนน่ะนั่นแหละค่อยยืมเขาไปกิน
ได้ได้ได้
อ่าครับครับ คือเฮียนะครับให้หารถร่วมหนึ่งคัน จริงๆให้หาหลายคันแหละแต่ว่าไม่ไม่มี <laughs> ได้รถของพี่เสียยงนะครับ ไปสุพรรณผมแม่งโคตรเสียดายสุพรรณเลยปกติอยากไปมากเลยนะสุพรรณ มันเป็นงานที่ค่าเที่ยวแบบ จบในวันแล้วค่าเที่ยวเต็มๆอ่ะเออค่าเที่ยวแบบดีกว่าสี่ห้าพันเนาะเราไปสักแปดพันเก้าพันอะไรเงี้ยวันหนึ่งอ่ะในระยะทางร้อยกว่ากิโลจบหนึ่งวันนี้มัน วิ่งแล้วมันโอเคนะครับรายได้มันค่อนข้างดี เนี่ยแต่มานี่ก็โอเคถ้า อ่าอย่างเคสนี้คืนตู้สยามเดโปก็หมายความว่าเราก็จะจบในวันเหมือนกัน <laughs> แต่จบในวันที่ไม่ได้นอน นะก็อย่างนี้นะครับวันนี้คลิปนี้จะมาพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปตอนถึงหน้างานด้วยนะครับจะมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับนิดนึง อ่า อ่าเดี๋ยวผมขอเปิด จี พี เอส ด้วยนะเดี๋ยวผมเลยทางเลี้ยวอ๋อนี่ไงจะถึงทางเลี้ยวทางเลี้ยวขวาแล้ว อีกหกกิโลเมตรเลี้ยวขวาใช่ตรงนี้ป่ะแล้วก็นะครับ เทคนิคของผมนะ ไม่ซับซ้อนไม่มีอะไรยุ่งยากง่ายๆนะครับสำหรับใครที่สงสัยจริงๆมีคนเขาคอมเมนต์มาเลยมีนานแล้ว <laughs> เขาบอกว่า เอ๊ะพี่เอาเคล็ดลับยังไงบางคนเขาก็จะเอาแบรนด์ไปชงกับกาแฟเอาไอ้นู่นผสมไอ้นี่ไอ้นั่นผสมไอ้นี่ คือผมเนี่ย จริงๆกินกาแฟอย่างเดียวล้วนๆเลยตอนที่แบบว่าด่วนไปสุราษฎร์นะ ผมอัดกาแฟ กลางวันเนี่ยประมาณสองกระป๋องสามกระป๋องกลางคืนอีกสองกระป๋องประมาณห้ากระป๋องอ่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ได้มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปคนเดียวแบบว่า ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งขยะลงพื้นถ้าถ้ามาคนเดียวก็จะโยนลงตรงโน้นนะครับ จะโยนลงไว้โยนลงไว้มานับดูทีห้ากระป๋อง เจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับกินกาแฟไปห้ากระป๋อง <laughs> อ่าเดินทาง อ่ะ ตัวนี้มันสามร้อยกว่ากิโลผมกินอะไรบ้าง วันนี้มีเดินทางมา กินกาแฟแค่ อ่าหัวค่ำอ่ะกระป๋องหนึ่งไม่เกี่ยวหัวค่ำมันเป็นตอนเย็นเนาะตอนสี่ห้าโมงแล้วเมื่อเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนกินกับอ่าเลดี้บูกระป๋องหนึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งมาง่วงก็จัดกาแฟเบอร์รี่กระป๋องหนึ่งเนี่ยตาใสเบลเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่าเคล็ดลับสุดท้ายเลยที่ตาใสเบลมานั่งพูดจ้อๆอยู่นี่ก็คือจอดรถแปรงฟันล้างหน้านะครับจอดรถแปรงฟันล้างหน้านะครับ แล้วมันจะซื่นนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเอ้าไม่ใช่ปะเอ้าเอาเอาตกตกไปใช่ละ ผ้าเย็น นี่เคล็ดลับของผมมันล่วง ผ้าเย็นนะครับผ้าเย็น เคล็ดลับ พื้นฐานเลยไม่มีอะไรซับซ้อนอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งอีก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 วิธีช่วยตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับขาดไม่ได้เลย มีอยู่ในรถตลอดนะครับยาหม่องนะครับผมจะทาช่วงนี้ ทาขมับทาจมูกดมทาไปเถอะทาตรงไหนก็ได้นะครับที่มัน ทาแล้วมันสดชื่นนะครับ ทาตะเลิดก็เสียบตานะ นะเคล็ดลับไม่มีอะไรเลยธรรมดาพื้นๆเลยก็คือกินกาแฟนะครับกินเรดบู บางครั้งก็กินลิโพนะครับ ง่วงก็คือกินแต่มันจะมีอยู่อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ทำแล้วทำแล้วดีมากๆใช้อ่าได้เออไม่เชี่ยผ้าเย็นร่วงได้ผลประโยชน์มากเลยนะครับ ที่ผมเคยลองทำคือสมมติว่า เราอ่าจริงๆอ่ะไม่อยากให้อดหลับอดนอนแบบว่าเหมือนเหมือนวันนี้นะอย่างผมเนี่ยถือว่า เป็นการทำลายสุขภาพตัวเองจริงๆไม่อยากให้เป็นอย่างนี้อ่ะ อ่าถามว่าเอ้าทำไมแล้วพี่ต้องอดหลับอดนอนปกติผมมาเพชรบูรณ์ผมจะได้นอนสองสามชั่วโมงนะ แต่ว่ามันต้องไปขึ้นตู้ตั้งแต่สามทุ่มสองทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนนะครับเราไปเสียเวลาตรงต่อแถวเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะต่อแถวนะท่าปูนนะครับต่อแถว ที ซี ที ค่อนข้างนานนิดนึงแล้วก็เข้าท่าเรือไปก็ยกตู้ยกอะไรเสร็จก็ตีหนึ่งเดินทางเดินทางค่อนข้างช้านะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่ารถบรรทุกเนี่ยมันคำนวณตาม จี พี เอส เลยไม่ได้นะครับมันต้องบวกเพิ่มอีกนะครับผมไปพังงาบวกเพิ่มตั้งสี่ห้ากินสี่ห้าชั่วโมงนะ อ่ามันต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกอันนี้เพชรบูรณ์ บวกบวกเพิ่มมาตั้งเท่าไหร่เนี่ยตั้งสองสามชั่วโมงนั่นละมั้งนะครับก็ สามร้อยกิโลก็เดินทางหกถึงเจ็ดชั่วโมงถ้าเอาจริงๆนะเรามัวแต่ไปไปปะยาง ปะยางก็ช่างยิงน็อตขาดอีกปะยางเมื่อคืนเรเดียนก็โดนไปหนึ่งแผลห้าร้อยค่าน็อตขาดก็โดนอีกร้อยห้าสิบบาทครับ ปะอยู่ตรงตาช่างวังน้อยนะครับเลยตาช่างวังน้อยมา อีกเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมทำแล้วมันค่อนข้างได้ประโยชน์หมายความว่าสมมุติว่า อ่าเราอันนี้คือไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะไม่อยากให้อดหลับอดนอนแบบแบบแบบเคสนี้นะ ให้ได้นอนสักสองสามชั่วโมงแล้วคุณจะขับกลับแบบว่าตาซื่นเลยนะครับมันจะไม่เพลียเกินไปนะครับ ให้ได้นอนสักสองสามชั่วโมงแล้วทำยังไงนอนแล้วตื่นมาจะแบบกระปรี้กระเป๋าคืออย่างนี้เลยเพื่อนๆรู้ว่าซื้อกาแฟไว้นะครับซื้อกาแฟที่เพื่อนๆชอบกินนั่นแหละ ซื้อไว้ในรถนะครับ ซื้อไว้เลยนะแต่อย่าเพิ่งกินนะครับขับรถไปสักแป๊บหนึ่งแล้วรู้ว่าตัวเองง่วงแล้วนะครับเต็มที่แล้วนะครับง่วงแล้วเต็มที่แล้วเข้าปั๊มเลยหาที่จอดที่ปลอดภัยเสร็จ กินกาแฟหรือกินก่อนจะเข้าปั๊มก็ได้กินกาแฟนะครับ กินเข้าไปนะครับกินกาแฟเข้าไปเลยนะครับมันจะใช้เวลา จัดการตัวมันเองเนี่ยประมาณกี่นาทีผมก็ไม่แน่ใจนะแต่พอผมกินไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็จะไปนอน นะครับพอผมไปนอนแล้วผมจะตื่นมาจะส่วงเลยนะครับจะตื่นมาจะกระปี้กระเป๋านะครับพวกกาแฟทำงานก็ จะเดินทางไปต่อถึงที่ลงของได้นะครับแล้วก็เวลาเดินทางกลับ มันก็เหมือนว่าเราได้ได้นอนตอนไปแล้วเราก็จะกลับได้สบายๆแต่ถ้าเคสเนี้ย สภาพเนี้ย มาสว่างคาตาแล้วไม่ได้นอนเนี่ย ขากลับนี่ค่อนข้างตึงนะครับขาขับนี่ดีไม่ดีมีจอดนอนนะค่อนข้างตึงแต่เดี๋ยวรอตอนไปลงของ ถ้าเรานอนได้เราก็จะนอนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเคล็ดลับไม่มีอะไร เยอะนะครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวพาไปดูหน้างานว่าจะถึงกี่โมง ตอนนี้ หกโมงสี่สิบ เหลืออีกสี่สิบเอ็ดกิโล วาสันเดีย เหลืออีกสี่สิบเอ็ดกิโลเราใกล้จะถึงที่เลี้ยวขวาแล้วนะ เอามันคือเป็นลายๆวะ ถ่ายโทรศัพท์แล้วมันเป็นลายๆไหม นี่ เอาถึงทางเลี้ยวแล้วนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย ยังไม่เจ็ดโมงนะหกโมงกว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย ตาผมแบบซื่นไหม ซื่นมากเลย ตอนนี้ผมมีผลเสียของการอดหลับอดนอนและตาแห้งนะครับไม่อ่าบางครั้งก็จะใช้น้ำตาเทียม ช่วยนะครับ นี่เลยนะครับป้ายนี่เลยนครสวรรค์เพชรบูรณ์ชัยภูมินะครับเราก็เลี้ยวไปทาง ชัยภูมิ นะ จะมาเลี้ยวผมจะมาเลี้ยวแยกนี้ตลอด เดี๋ยวดูก่อนอีกรอบหนึ่งใช่ไหม <laughs> ใช่ ตรงนี้ก็จะมีของฝากเยอะแยะเลยตรงเนี้ย ยี่สิบห้าวินะก็จะประมาณนี้ แยกอะไร ใครรู้ว่าแยกอะไรไม่มีป้ายบอกว่าแยกอะไร มีแหละมั้งแต่ไม่เห็น ตรงนี้ก็จะนี่เราก็จะต้องเลี้ยวไปทางนี้นะครับทุกรอบนะครับมันไปได้หลายเส้นทางมันจะตรงไปก็ได้นี่อย่างเงี้ยเนี่ย ตรงไปโน่นก็ได้นะไปเลี้ยวข้างหน้าก็ได้นะแต่เราจะ ไม่ไปเราจะเลี้ยวตอนนี้เลี้ยวเข้าถนนสองสองห้านะครับ อีกสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดกิโลนะครับสี่สิบสองนาทีเขาว่างั้นนะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะเจ็ดโมงแล้วอ่ะต้องมีแปดโมงเลยผมว่าไม่แปดก็เกือบแปดนะ ถึงแล้วนะครับ ถึงเจ็ดโมงสามสิบสี่ นะ ก็เดี๋ยว น่าจะ ข้าวน่าจะไม่กินแล้วนะครับเดี๋ยวว่าจะ เข้าห้องน้ำแล้วก็จะนอนเลยแต่เราดูให้เขา ให้จอดรถให้มันถูกที่ถูกทางก่อนนะ หรือไม่ก็อาจจะกินข้าวแล้วค่อยนอน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มี อะไรเยอะนะครับก็ประมาณมาเชร์ประสปการณ์ <laughs> ขับรถยังไง ให้สว่างนะครับแล้วก็ อ่าสว่างและยังสดชื่นอยู่ <laughs> ตอนนี้ผมก็นอนไปประมาณ สามชั่วโมงนะครับกลางวันนอนไม่ได้มันร้อนนะครับนอนไปประมาณสามชั่วโมง นี่ลงของเสร็จแล้วนะครับตอนนี้จะถอยเข้าซอกเพื่อที่จะกลับรถนะเพราะว่าดู แถวนี้แล้วม้วนยากนะถอยกลับเดี๋ยว มันเคยจะม้วนทีหนึ่งแล้วมันมันไม่พอ ถอยกลับง่ายกว่า ติดรถ ติดรถโฟล์คลิฟต์ ติดโฟล์คลิฟต์ พอแล้ว พอแล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อน
ครับผม อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> มันจะหนวกหูเขาไหม <laughs> อ่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าท่านเพื่อนเห็นไหมเด็กนักเรียนใน ในในบนในกำแพงโรงเรียนนะ <laughs> เอาขอสามชา <laughs> จังหวะหันพอดี อ่ากดครั้งแรกก็คือผมกด อ่าขอบคุณเขานะครับขอบคุณที่เขาดูรถให้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จังหวะจะ <laughs> จะปิดกระจก จังหวะจะปิดกระจกหันไปเห็นเด็กนักเรียน เขาทำท่าเองให้กดให้เอง <laughs> ขออภัยขออภัยคือแบบจักเป็นหยัง เขาคอน่ะบัดเท่าบัดอยากกดแท้ นะ กราบขออภัยเนาะนิดๆหน่อยๆ ซ้ำ ถึงไหนแล้ว <laughs> ก็ อ่าคลิปนี้นะครับก็มาสว่าง ที่คือแบบไม่มาสว่างหรอกวิ่งมาแบบถึงหน้างานนี่เจ็ดโมงเลยนะครับ สว่างแบบจังปางเลยแบบว่าเมื่อเช้าเข้ามานักเรียนกำลังเข้าเรียนเลยนะครับ ก็สะสมหลายอย่างนะครับทำให้เราต้อง อ่าช้าแล้วงานแค่นี้ลูกค้าเขารู้อยู่แล้วว่ารถต้องมาถึงเช้านะครับเราก็ต้องทำให้ได้ถึงเช้าเพราะเขาจะใช้เวลาลงประมาณเนี้ยครึ่งวันนะเสร็จก่อนเที่ยงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสองนะครับเราก็จะกลับ ไปคืนตู้ทันบ้างไม่ทันบ้างส่วนมากก็จะทันลานที่คืนตู้ลานที่เราจะไปคืนเนี้ยบางลานก็หกโมงทุ่มนึงบางลานก็สามทุ่มสี่ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วแต่ลานนะครับ อ่าถ้าถ้าเจอลานไหนที่ปิดห้าโมงก็ไม่ทันก็จบนะครับก็ไม่ทันละ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาพูดถึงเรื่องทำเคล็ดลับยังไงไม่ไม่ให้ง่วงนะครับก็มีแค่นั้นนะผมก็คือ อ่าอ่าลิโพ กาแฟนะครับกินกินสลับกันนะครับหรือวันอย่างวันเนี้ยก็กินเรดดี้บูนะครับ เราพยายามไอ้เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยพยายามเปลี่ยน ถ้าถ้าคืนนั้นกินอ่ายี่ห้อนี้ไปแล้วพยายามเปลี่ยนปุ๊บร่างกายมันจะ อ่า ไม่ไม่ใช่รสเดิมอ่ะมันก็จะกระตุ้นขึ้นมาอีกนิดนึงครับแต่ถ้ายังกินสมมติผมสมมติผมกินเบอร์ดี้แดงกินซ้ำกินซ้ำกินซ้ำหลับคาเบอร์ดี้แดงนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเนสเขียวเบอร์ดี้แดงสลับเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ปุ๊บร่างกายมันจะกระตุ้นได้อีกหน่อยนะครับแต่ก็ได้ไม่มากแล้วก็เวลาง่วงผมจะจอดล้างหน้านะครับ การล้างหน้าล้างน้ำเปล่ามันก็ไม่จบนะต้องแปรงฟัน ล้างสบู่หรือไม่ก็มีผ้าเย็นก็มาเช็ดนะครับ ก็ผมก็ใช้ผ้าเย็นเมื่อคืนที่สองผืนนะครับ เบอร์ดี้เบอร์ดี้ก็ถือว่ารอบนี้กินน้อยนะกระป๋องเดียวนะครับและเลดี้บูนะครับ ก็ยาวมาจนถึงนะครับ แล้วก็ มาถึงลูกค้าเขาลงของเราก็พยายามนอนให้ได้นะครับ เวลากลับเราจะได้ยาวเลยนะครับ สายตู้คอนเทนเนอร์นะครับอึดๆกันประมาณนี้เนาะอาจจะสู้สายล่องพี่ๆเขาไม่ได้นะครับ แต่ว่า พวกเราก็จะทำงานกันอยู่ประมาณนี้เนาะก็มีอดหลับอดนอนก็ต้อง ต้องอดหลับอดนอนนะครับ เพื่อเงินนะนะบ้างนะครับ ตอนวัยรุ่นเราก็ไปเที่ยวอดหลับอดนอนเนาะตอนที่ยังไม่ได้สร้างตัวอะไรก็ไปเที่ยวสนุกสนานอดหลับอดนอนดูหนังกลางแปลงไปเที่ยวรถบงรถบัมเราก็สามารถอดหลับอดนอนได้อันนี้เราทำงานเราก็ต้องอดหลับอดนอนได้ แล้วการขับรถคนเดียวเนี่ย ผมเนี่ยไม่ค่อยฟังวิทยุ นะผมไม่ค่อยฟังวิทยุแต่ผมจะเปิด TikTok เวลาคนไลฟ์สดอะไรเงี้ยเพลงหรือเพลงอะไรเงี้ยผมก็จะเปิดฟังประมาณนี้ก็ถือว่าช่วยได้ในเรื่องของโทรศัพท์นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกถ้ามันหนักหนาสาหัสจริงๆยังไงต้องนอนให้ได้นะครับ ดูเวลานะครับ ถ้ามันนอนได้ยาวก็นอนไปเลยนะครับสักสองสามชั่วโมงคนเรามันก็สะดุ้งตื่นอยู่แล้ว นอนช่วงที่ง่วงที่สุดก็คือประมาณตีสามตีสี่เหมือนของผมอะเนาะแต่ถ้ามันจะต้องแบบว่าจะต้องไปต่อให้ได้อย่างที่ผมบอกเลยกินกาแฟนะครับ กินกาแฟแล้วก็นอนนะประมาณสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่คนเนาะแล้วแต่ร่างกายคนกาแฟออกฤทธิ์ปุ๊บก็นั่นแหละ ก็ตื่นมาก็กระปรี้กระเปร่าก็ไปต่อได้ เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยามทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย